สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ซื้อมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็ ทำได้ประมาณชั่วโมงนึงแล้วมาดูซิว่าทำน้ำแข็งได้เท่าไหร่ ชวบ เนี่ยครับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ มาดูน้ำแข็งเขานะครับ นี่น้ำแข็งเขา ประมาณนี้นะครับ วิธีการก็เติมน้ำไปด้านล่างนะครับเนี่ยน้ำด้านล่าง เติมมาถึงมันจะมีปุ่มบอกนะครับว่าเติมมาสุดเท่าไหร่ แค่นั้น แล้วก็เปิดเครื่องด้านบน
กูไม่มีอันติเพื่อนใจเย็น
นี่ครับกดปุ่มนี้เปิดเครื่อง แต่เมนูเป็นภาษา จีนนะครับ ต้องใช้ Google แปลเป็นภาษาไทยแล้วแปะเอาไว้ นี่คือเปิด ตรงนี้คือปุ่มเลือกว่าน้ำแข็งจะเอาก้อนใหญ่ก้อนเล็ก นะครับ นี่ผมเลือกเป็นก้อนใหญ่ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นก้อนเล็กก็กดตรงนี้ครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นก้อนเล็ก แต่มันก็ไม่ต่างมากนะครับ นี่ผมเลือกเป็นก้อนใหญ่ มันก็ เหมือน ก้อนเล็กที่ทำมาเลย ไม่ต่างกันมาก เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็แก้ขัดได้ดี ดีกว่าไปซื้อนะครับ สะอาดกว่าเราทำเอง ใช้น้ำ กรองของเราทำเอง ก็ประมาณนี้นะครับผม ดูไว้เผื่อเพื่อนๆ สนใจก็ลองไปหาซื้อในเว็บออนไลน์ครับเยอะแยะตอนนี้ นี่ครับตักขึ้นมา ได้ประมาณนี้นะครับ นี่เครื่องก็กำลังทำอยู่นี่ผมตักออกมาหมดแล้ว เครื่องก็กำลังทำอยู่ด้านในก็จะเป็น ที่ทำน้ำแข็งอยู่ด้านในนะครับ ก็ใช้เวลา สักพักหนึ่งเลยครับ กว่าจะผลิตน้ำแข็งออกมาได้ นี่ครับน้ำแข็ง เสร็จแล้วนะครับ น้ำแข็งดูนะครับ นี่ผมเลือกเป็นไซส์ก้อนเล็กนะครับผม เสร็จแล้วมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ด้านในมันจะเป็นเหล็กเห็นไหมครับทำน้ำแข็ง อยู่กี่ตัวเนี่ย2 4 6 8 10ไม่10สิ9ทำ4ได้9ก้อนนะครับ ประมาณ5นาที1 2 3 4 5 6 7 8 9ก้อนครับ5นาที5 9ก้อนประมาณนี้ครับ ก็ดูไว้พิจารณานะครับเผื่ออยากได้น้ำแข็งทาน เองที่บ้านมีเครื่องทำเองประมาณนี้นะครับ ครับผมไฟสัญญาณแจ้งเตือนแล้วนะครับ ตรงนี้บอกน้ำน่าจะหมดนะครับผม เรามาเปิดดูกันว่าหมดจริงหรือเปล่านะครับ นี่ ไหนดูสิน้ำหมดจริงเปล่า ก็ไม่หมดนะครับ คิดว่าน้ำแข็งน่าจะเต็มมากกว่า น้ำแข็งเต็มมากกว่าครับผม นี่น้ำแข็ง ก็เริ่มทำเหมือนเดิมครับ